ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับกับช่วงเย็นแล้วนะครับจะบอกว่าเมื่อกี้ ยังชะล่าใจอยู่ว่าอากาศ ยังไม่ห้าโมงนะฮะผมก็ตกใจนะครับเฮ้ยวันนี้แดดแรงมากเลยนะ นึกว่าประมาณสามโมงสี่โมงนะครับก็ลืมไปว่าลูกค้าคันนี้มาส่งรถเราประมาณสามโมงนะครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะ เออ ทำงานลืมวันลืมคืนวันนี้อากาศร้อนมากนะครับจะบ่นขอบ่นนิดนึงนะครับร้อนจริงๆออกไปรถตัวแทบไหม้นะฮะกับงานวันนี้นะครับที่เข้ามาเพิ่มหนึ่งคันนะสำหรับรถ Toyota chr เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันที่ได้รับการเคลือบแก้วที่ร้านเราค่อนข้างเยอะนะฮะและคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สนใจที่จะเคลือบแก้วจะบอกว่าคันนี้รถออกมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับตัวรถก็เริ่ม มีสีออกหม่นๆเหลืองๆหน่อยนะครับเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวขัดแล้วรถก็จะคมขาวสะอาดเหมือนใหม่เหมือนเดิมแต่คันนี้นะครับจะมีจุดอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากจะให้เห็นกันว่า เมื่อก่อนก่อนหน้านี้มันจะมีรอยขยี้สกอตไบรท์ของคุณแม่บ้านอยู่นะครับอันนี้เป็นความหวังดีของแม่บ้านที่ต้องการให้รอยขี้นกออกนะครับแต่ว่ามันมันผิดลักษณะในการทำงานนิดนึงนะฮะนิดนึงก็คือนิดไปเยอะเลยแหละเป็นรอยสกอตไบรท์ขยี้อยู่ตรงฝากระโปรงเลยนะครับซึ่ง ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าไม่ถึงชั้นสีเราจัดการให้ท่านได้แต่ว่าตอนนี้นะครับเราทำขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะเอ่อเขาเรียกว่าสีเริ่มน่วมแล้วสักพักหนึ่งสีมันจะยืดจะบอกว่าใจจริงวันนี้ผมอยากจะให้เคลือบให้เสร็จภายในวันนี้ให้ได้แต่ว่าตอนนี้ ขัดจะไม่เสร็จเลยนะครับแต่อยากจะบอกว่าดูจากเครื่องมือแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า ยังไม่ถึง ใบขัดที่เป็นในส่วนของ finale เลยก็คือใบขัดสุดท้ายยังไม่ถึง ไหนเลยนะครับก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้จะได้เคลือบและอาจจะเป็นมะรืนที่จะได้รับรถนะครับนี่คือพยายามพยายามทำเต็มที่นะแต่ว่างานพวกนี้จะเป็นงานละค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับรถที่มีการใช้งานมามาแล้วนะครับคันนี้ใช้งานมาหนึ่งปีนะครับไม่ได้ใช้ไม่ได้เพิ่งใช้งานนะจ๊ะ เนี่ยใช้งานเขาเพิ่งมาทำการเคลือบแก้วกับเรานะครับ เดี๋ยวลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าเก่านะลูกค้าเคยเคยเคลือบอีซูซุนานและ All New ตอนนั้น All New ตอนนั้นน่ะ สามสี่ปีแล้วอะ ตอนนี้ก็ไม่ All New แล้วแหละก็ เราจะกำลัง ทำการเคลือบอีกครั้งเอาคันนี้คันนี้ได้รับการเคลือบแก้วมาด้วยนะครับอันนี้ขอปิดไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าลูกค้าเคลือบมาสักพักแล้วนะครับก็อยากจะเคลือบใหม่ดูเกิดจากรอยที่เกิดขึ้นตอนนี้รอยตรงนี้ที่บอกเรื่องเล็กสำหรับเราแล้วเราจัดการขัดเคลือบให้ใหม่นะครับไม่ต้องตกใจนะภายในห้องโดยสารทำความสะอาดให้เรียบร้อยห้องเครื่องสะอาดเรียบร้อยที่จริงลูกค้าคันนี้ดูแลรถค่อนข้างดีนะตอนสภาพมาเนี่ยริ้วรอยอ่ะก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าเรื่องของริ้วรอยจากสกอตไบรท์จากคุณแม่บ้านที่คุณแม่บ้านเขาเอาขยี้ตองขี้นกเนี่ย เอ่อมันมันชัดไปหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่ผมดูนะ แทบจะไม่เห็นและที่จริงผมเข้ามาช้าไปนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเราจะได้เห็นรอยสกอตไบรท์ที่คุณแม่บ้านเขาหวังดีนะครับเพื่อเพื่อที่จะออกออกไปให้นะครับแต่ตอนนี้ตัวสีเนี่ยค่อนข้างเนียนใสเหมือนเดิมนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะครับอ่าวันนี้อาจจะไม่ได้ทำโอนะครับหรือว่าทำโอยังไงเดี๋ยวต้องถามทีมงานกันก่อนนะครับแต่จริงพยายามจะ เสร็จให้ได้ภายในวันนี้แต่วันนี้ดูแล้วน่าจะไม่ทันนะครับก็ขอต่อพรุ่งนี้แล้วกันเนาะต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับคันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะครับภายนอกตัวหนาสองรอบเพราะนั้นต้องใช้เวลาในการทำสองวันนะครับวันเดียวไม่พอนะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าด้วยที่ สามารถปล่อยรถให้เราทำได้นะครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ